วันนี้ผมจะมารีวิวเก้าอี้สนามเดินป่า ที่ผมสะสมไว้แล้วก็ใช้งานจริง ว่าจะเป็นยังไงแต่ละรุ่นแต่ละสไตล์นะครับ วันนี้เรามี แขกรับเชิญพิเศษครับ เป็นคนใช้ที่บ้านเอง จะมาทดสอบนั่งให้ดูว่าความรู้สึก feel มันเป็นยังไง ครับผมตัวแรกครับ จะเป็นเก้าอี้รวบเล็กครับ ลองนั่งดูครับ ลองนั่งดูเป็นไง นี่อันนี้รับน้ำหนักได้ 85 กิโลครับ รวบเล็ก จากการใช้งานจริงผมคิดว่ามัน เหมาะกับการนั่งทำกับข้าว หรือว่าให้เจ้าตัวเล็ก ที่บ้านนั่งเล่นอะไรอย่างงี้ครับ แต่ว่าผู้ใหญ่ก็นั่งได้ครับ นั่งได้ นี่ครับ แข็งแรงทนทานครับ แฟนผมหนัก 60 กว่าโลก็ยังไม่หักไม่เบี้ยวนะครับ ไปตัวต่อมาครับ ตัวนี้เป็นโลแฟตครับ เพิ่งได้มาเมื่อวาน ผมชอบนะดีไซน์ น้ำหนักเบามากครับ 3 กิโล แล้วก็ดีไซน์สวยครับ ราคาไม่แพง ผมได้ราคาโปรมา 1,400นี่ครับ สวยครับ ออกแบบได้สวยครับตัวนี้ ผมชอบนะ ด้วยลักษณะการนั่ง มันจะเอนนิดๆ นั่งสบายครับ แล้วก็รูปทรงสวยด้วย นี่แล้วก็ ผมว่าเหมาะสมกับราคานี้นะ แต่ว่าข้อผมว่านะข้อเสียสำหรับผมนะ มันเวลาพับไปมันใหญ่ นิดนึง แต่ว่าน้ำหนักค่อนข้างเบา รับน้ำหนักได้100กิโลนะครับ ตัวนี้ ผมให้ดู 100กิโล โอเคครับ ตัวต่อไป ชิงช้า ตัวนี้ ซื้อมาก็อยากว่าจะซื้อไว้ให้ลูกสาว ก็เวลาไปแคมป์อะไรเงี้ยผมลองนั่งดู ผมก็รู้สึกว่า มันก็โอเคครับ แต่ว่าจะให้นั่งนานๆ ใช้งานจริงๆ ผมคิดว่า มันคงจะไม่ตอบโจทย์ในการ ใช้งานหรือว่าไปแคมป์เท่าไหร่ ก็นั่งเพลินๆ อ่านหนังสือ นี่เป็นยังไงครับ ชิงช้ารับน้ำหนักได้120โลครับตัวนี้ ได้ราคามา 1,500 ตัวนี้ นี่สบายไหมครับ สบายครับ สบายค่ะ โอเค ตัวถัดไปครับเก้าอี้พุ่มกับ ครับ ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ ผมบอกตรงๆ ผมรู้สึกว่าสำหรับตัวผมนะ ผมนั่งไปแล้ว ผมรู้สึกว่ามันนั่งแล้วมันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ มันนั่งไปแล้วเนี่ยครับ ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันบีบ พอนั่งไปปุ๊บ ตัวนี้มันบีบหลัง หรือว่าเราตัวอ้วนก็ไม่รู้ แต่ว่า สำหรับสายดื่มผมว่าโอเคนะ มันมีที่ ใส่น้ำแข็งเดี๋ยวให้ โอ้มันไม่ค่อยได้ใช้ เปิดยากหน่อย นี่ ตัวนี้ใส่น้ำแข็งแช่เบียร์นี่เย็นๆเนี่ย แจ่มเลย ฝั่งนี้ก็วางแก้วได้ เดี๋ยวลองให้ภรรยาลองนั่งดูนะครับ เป็นไงครับตัวนี้ นั่งสบายไหม ไม่ค่อยนะครับพอนั่งแล้วเนี่ยมันจะผมว่ามันตัวนี้ครับ ตัวพิงหลังมันจะบีบ เนี่ย มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เวลานั่งไป มัน <laughs> ผมว่านั่งแล้วมันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ตัวนี้ แต่ถ้า สายดริงก์ผมว่าโอเคครับ นี่ ที่แช่น้ำแข็ง นี่ครับพระเอกของผม จากการใช้งานจริง นั่งทีไรหลับทุกที หลับตลอด ไม่รู้ว่าง่วงหรือเมา ผมชอบที่สุดละเพราะว่า มันปรับระดับได้3ระดับคิง นี่ใช้งานง่ายครับ ปรับได้3ระดับนั่งเอนนิดๆหรือว่านอน มีที่ วางแก้วด้วย รับน้ำหนักได้120กิโลครับ ส่วนตัวนี้ก็ ผมเอาหมอนใส่เข้าไปหมอนเล็กๆเวลานั่งแล้วมันจะสบายมากเลย ชอบ คิงพระเอกของผมครับผมชอบมากเลย นี่นั่งดูเป็นไง พื้นมันไม่เรียบนะครับเดี๋ยวมันจะคว่ำเอา นี่นั่งแล้วสวยเลย นั่งแล้ว ถ้านั่งแล้วจะหล่อเหมือนมาริโอนะมาริโอก็เคยนั่งเก้าอี้ตัวนี้ นี่มาริโอเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูข้างๆ ถัดไปครับ ใบบัว ใบบัวหรือใบตองหรือว่ากระด้ง เรียกได้หมดครับ แล้วแต่จะเรียก คือ ตัวนี้ผมว่าเหมาะสำหรับ สายแบบบิ๊กโชว์อ่ะตัว อ้วนๆใหญ่ๆแบบผมนะ นั่งแล้วมัน เพลินๆแล้วมันไม่มีอะไรมา แบบ อะไรไงอะครับมันนั่งแล้วมันสบายมากเลยผมชอบนะ ลองจากคิง แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งมันไม่มีที่วางแขนนะ นอนก็ได้นั่งก็ได้ นี่เดี๋ยวให้ คนใช้ที่บ้านนั่งดูเป็นไง ปึ๊บ นี่ อ้วนๆเนี่ยลงไปเนี่ยดูผอมเลย นี่นั่งแล้ว สบายไหมครับ
สบายนะคะนอนได้
นอนได้ หลับเลยถ้าไม่หลับเดี๋ยวจะโดนแข้งซ้ายสักทีหนึ่ง มาตัวนี้ครับ ตัวนี้ เป็นควีน ผมก็ว่าโอเคนั่งสบายคุ้มค่าคุ้มราคาครับ การใช้งานผมว่าโอเคนะควีนแต่ว่ามันปรับไม่ได้คือนั่งหลังตรง แต่ว่าดีไซน์ก็โอเคมี ที่วางแก้วด้วย ราคาไม่แรงมากครับเหมาะสม เวลาผมไปแคมป์ผมจะใช้คิงกับควีนซะบ่อยใบบัวมันพอใส่ซองแล้วมันจะใหญ่ไปหน่อยการใช้งานเวลาขนย้าย รถเล็ก มันเต็มมันกินพื้นที่มากแต่ควีนพับไปมันเล็กมันก็ ผมก็ชอบนะควีนใช้บ่อยตัวนี้ โอเคลองนั่งดูสิ เป็นยังไง นี่ควีน
กินก็สบายแบบ
สบายครับ ตัวนี้ เก้าอี้แฟนผมนี่นั่ง เดี๋ยวผมเล่นเก้าอี้ใบบัวก่อน ชอบไหมครับ
ชอบ
ไม่ชอบผมไหม <laughs> โอเคไปครับอันนี้ รวบกลาง ตัวนี้ก็ นั่งสบายครับนั่งหย่อนตูด แบบชิลๆพกพาง่ายครับเล็ก นั่งโอเคครับตัวนี้แต่ว่าใช้ดู การใช้งาน คุ้มค่ามาก ลุยมากตัวนี้ แรกๆผมใช้ตัวนี้บ่อยนะ นี่เป็นไงครับ ดีไซน์สวย พกพาง่าย ข้างหลังก็มีที่ ใส่ซอง ตัวถัดมาครับ ตัวนี้เป็นเก้าอี้นั่งคู่ ตัวนี้เป็นตัวเก้าอี้ตัวที่2ครับที่ผมซื้อมา ใช้แต่ว่า พอใช้งานจริงๆ ผมว่าเวลาขนย้ายเวลาหรือว่าไปแคมป์มันค่อนข้างลำบากเพราะว่าเวลาพับไปมันใหญ่มาก แล้วมันไม่ค่อยสะดวกมันกินพื้นที่ครับ แต่ถ้า เอาไปด้วยก็โอเคครับลูกสาวได้นั่งด้วยมันไม่สูงมากลูกสาวขึ้นลงได้ ลูกสาวยังเล็กอยู่ นี่ ลองนั่งตัวนี้รับน้ำหนักได้160โล นั่งไปเลย นั่ง2คนสบายสบาย60โลนั่งได้2คน นี่ มีที่ใส่ด้วยนะนี่ ใส่โทรศัพท์ใส่เงินลงเงินเหรียญใส่พระอะไรก็ว่ากันไปครับ ดีไซน์ครับ เป็นไม้ สวยงามนี่ โอเคครับ สวย ตัวสุดท้ายครับเป็นเก้าอี้พักขาตั้งแต่ได้มาผม ใช้งาน1ครั้งเพราะว่า มันก็นั่งสบายครับแต่ว่า ถ้าจะเอาไปนั่งในวงเล่าเนี่ยมันค่อนข้าง เกะกะเขาหน่อย เหมือนยกขาใส่เขานะแต่ที่จริงมันถอดออกได้ แต่ว่า นี่ มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ หมุนอันนี้ออก หมุนนี้ออกแล้วมันจะถอดออกได้ครับพักขา ตัวนี้ใช้งานไม่ค่อยบ่อยครับเพราะว่า ลักษณะการนั่งมันจะไม่สบายเหมือนควีนเท่าไหร่ เนี่ยมันถอดไม่ได้ ไม่เป็นไร ครับผม ลองนั่งดูลองนั่งดู เอาใส่พักขาไป เดี๋ยว นั่งให้ดู เวลานั่ง ในวงหรือว่านั่งกับกลุ่มเพื่อนจะไปยกขาใส่เขามันก็ คงไม่ใช่ อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นครับ
เหมาะกับนั่งชิล
นะนั่งชิลๆเพลินๆผมคิดว่าถ้าเอาไปนั่งอยู่ตรงที่ทะเลนั่งดูพระอาทิตย์ตกผมว่ามันน่าจะโอเคนะครับ นั่งตกปลา นี่ตกปลาตกหมึกตกวาฬอะไรก็ว่ากันไป นี่ ได้หนังสือสักเล่มกาแฟสักแก้ว นี่แต่ตอนนี้นั่งอาบแดด ร้อนๆไปหน่อย นี่ โอเคครับ ก็ ผมมารีวิวคร่าวๆคือผมก็ไม่ใช่แบบ สายรีวิวที่ <laughs> จะรีวิวเก่งอะไรแต่ว่าก็เอาเก้าอี้มาให้เพื่อนๆได้ดู ตัดสินใจก่อนที่จะซื้อ ของสนามเดินป่าครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะ มารีวิวโดยละเอียดอีกสักรอบหนึ่ง หรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมรีวิวตัวไหนเพิ่ม ก็คอมเมนต์มาข้างล่างเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ ก็ลากันไป กันเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ